ขึ้นมาพูดกันนะคะ
ใช่แล้วครับเอาละครับขอบคุณสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะมาเป็น
พ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีอีกหลายโครงการ ที่ท่านปิยะปิตุเตชะได้ร่วมกับท่านรัฐมนตรีสาธิต
ท่านทั้งหลายนะครับ ภาคตะวันออกการคมนาคมต้องสะดวกกว่านี้ ปัจจุบัน การ
น้องประชาชนพาไปตลาดพาไปหาเสียงตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ คนระยองรู้จักผมดี แต่พี่น้องเชื่อไหมครับอเล็กเชื่อไหมครับ วันนี้ถ้านักการเมืองอย่างผมพูดผ่าน ไลฟ์สดวันนี้ว่าผมไม่เคยซื้อเสียง เขาจะหัวเราะเยาะ เขาจะไม่เชื่อครับ เขาจะไม่เชื่อ พวกเราต้องทำยังไงครับ พวกเราต้องรัฐมนตรีทำหน้าที่แล้วครับพี่น้องครับ ให้คนเดียวนะครับ ผมย้ำกับท่านแล้วครับพรรคการเมืองอ่อนแอมากการเมืองประชาชนสับสนไม่เชื่อมั่น แต่เราหนีมันไม่ได้ เราจะเบื่อจะวิ่งหนี มันคล้ายๆกับ คนในครอบครัวครับ เถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้าง สามีเอาเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบ้าง แอบไปมีกิ๊กนอกบ้านบ้าง โรงพยาบาลระยอง ท่านจะขึ้นสะพานลอยจากอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามบันไดเลื่อน คนพิการ
ด้านเบ็ดเสร็จอยู่ที่จังหวัดนะครับในบางส่วน นะครับ ไอ้ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนจะได้แก้ไขอย่างรวดเร็ว
จะต้องทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ พรรคการเมือง พรรคใดที่รวมขึ้นมาเฉพาะกิจ เพื่อแสวงหาอำนาจ และทำเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือพรรคพวกเพื่อนพ้อง เชื่อผมนะครับ พรรคการเมืองจะไม่ได้เป็นพรรคการเมืองเพราะไม่ได้รวมกันด้วยอุดมการณ์ครับ พรรคการเมืองจะต้องห่วงอนาคตลูกหลาน พรรคการเมืองต้องปกป้องลูกหลาน ไม่ให้มีอนาคต ที่ สุ่มเสี่ยง ผมย้ำครับ ผมสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ ผมอยู่กับพรรคมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ มีพรรคการเมืองเกิดขึ้นหลายพรรค พรรคที่เกิด แล้วก็ยุบไปเหมือนที่ผมพูด แล้วมันก็เกิดใหม่มันก็ยุบไป อาจจะมีพรรคการเมืองบางพรรคที่ยังอยู่ แต่มันจะมีพรรคการเมืองไหน ที่อยู่คู่กับประเทศไทยมา เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับพี่น้อง พรรคการเมือง ที่เคยได้ผู้แทนสูงสุด บางครั้งก็ได้คนเดียว แต่เป็นพรรคการเมืองที่มีระบบสถาบันพรรคการเมือง